เก้าอี้ไม้เก่าเอียดอาดเมื่อเด็กชายตัวเล็กปีนขึ้นไปนั่ง แสงไฟเหนือศีรษะส่องลงมาเฉพาะจุด ผนังเย็นเฉียบสีซีดหม่นเหมือนความรู้สึกของเขา ดวงตาทุกคู่จับจ้องมาที่เด็กชายวัยเพียงเจ็ดขวบ เขาสวมเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่เกินตัวปลายแขนยาวปิดฝ่ามือ เขาหันมองไปรอบ ฮ่าฮ่าไม่เห็นพ่อไม่มีใครยืนข้างเขาเลย กลิ่นกระดาษเอกสารและน้ำหมึกเก่าลอยคลุ้ง เขารู้สึกเหมือนกลืนก้อนอะไรบางอย่างลงคอ ขาของเขาแกว่งเบาๆเพราะไม่ถึงพื้น มือกำชายเสื้อแน่นราวกับเป็นสิ่งเดียวที่เขาพอจะพึ่งได้ เสียงนาฬิกาเดินช้าลงในหูของเขา แต่เสียงของผู้พิพากษาดังขึ้นชัดเจน เธอรู้ไหมว่ากำลังจะพูดอะไร เด็กชายพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้าแต่ยังไม่ไหล เขากระพริบตาแรงๆเพื่อไล่ความกลัว แล้วสูดลมหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่าผมมาเพื่อช่วยพ่อครับ เสียงของเขาไม่ดังแต่ชัดเจน คนในห้องต่างนิ่ง ไม่มีใครขยับไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบ ผมเห็นเขาอยู่ตรงนั้น เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่พวกคุณพูด ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เมื่อภาพคืนนั้นย้อนกลับมาในหัว เสียงรองเท้ากระทบพื้นหิน เสียงแก้วแตกเสียงแม่ร้องกรีด มือของเขาสั่น แต่เขาพูดต่อ ผมแอบอยู่ใต้โต๊ะ ผมเห็นผู้ชายคนนั้นถือของบางอย่าง คิ้วของผู้พิพากษาขมวดเข้าหากัน บรรยากาศหนักอึ้งขึ้นทันที เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากแถวหลัง ผู้หญิงคนหนึ่งปิดปากแน่นเมื่อได้ยิน เด็กชายหลับตาลงชั่วครู่ แล้วพูดประโยคที่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบราวกับหยุดหายใจ เขาไม่ใช่พ่อผม เขามาคุกคามแม่ในคืนนั้น พ่อพยายามปกป้องเรา เขาต่างหากที่ควรถูกขัง เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง เจ้าหน้าที่ศาลคนหนึ่งเช็ดน้ำตาโดยไม่รู้ตัว ผู้พิพากษานิ่งงัน เขาไม่พูดอะไรสักคำในทันที เด็กชายหันไปมองที่นั่งว่างข้างตัว ที่นั่นคือที่ที่พ่อเคยนั่ง ที่ที่พ่อมองมาที่เขาด้วยสายตาอ่อนโยนเสมอ มือเล็กๆนั้นวางทับบนตัก เขายังพูดต่อทั้งที่เสียงสั่น เขาคือฮีโร่ของผม แม้ทุกคนจะมองเขาเป็นผู้ร้าย แต่ผมรู้ ผมอยู่ตรงนั้น ทุกสายตาในห้องจับจ้อง บางคนหลบสายตาเพราะไม่อาจทนดูภาพนั้นได้ เขาเพิ่งอายุเจ็ดขวบ แต่คำพูดของเขาหนักแน่นกว่าผู้ใหญ่หลายคนที่เคยนั่งตรงนั้น แล้วเงียบงันก็ปกคลุมห้องพิจารณาอีกครั้ง ทุกคนรอฟัง และในวินาทีนั้นเอง เสียงประตูห้องพิจารณาคดีเปิดออก เสียงรองเท้าคู่หนึ่งเดินเข้ามา เสียงนั้น เด็กชายหันขวับ ดวงตาเบิกกว้าง คนที่ก้าวเข้ามาคือ คือพ่อของเขาเอง ชายในชุดนักโทษสีเทาเดินเข้ามาช้า ฮ่าฮ่ามือสองข้างยังถูกใส่กุญแจ ดวงตาแดงก่ำเหมือนผ่านการร้องไห้มานาน แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความรัก เด็กชายลุกพรวดจากเก้าอี้ เสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังแกรก เมื่อพ่อหยุดยืนมองเขาจากอีกฟากของห้อง ไม่มีคำพูดใดเอื้อนเอ่ย เพียงแค่สายตาสบกัน น้ำตาของทั้งคู่ก็ไหลรินพร้อมกัน ผู้พิพากษาเคลียร์ลำคอก่อนจะพูด เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย มีการบันทึกคำให้การของเด็กแล้วใช่หรือไม่ เจ้าหน้าที่ศาลพยักหน้ามือยังจับปากกาแน่น ชายอีกคนหนึ่งลุกขึ้นยืน เขาคืออัยการ สีหน้าของเขาไม่เหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว เขาหยิบเอกสารในมือ มองดูแล้วพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ ด้วยหลักฐานใหม่ที่ได้รับ รวมถึงคำให้การของพยานสำคัญ ข้าพเจ้าถอนฟ้องในข้อหาทำร้ายร่างกายโดยเจตนา เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที หญิงชราข้างหลังสะอื้นโฮ เด็กชายก้าวถอยหนึ่งก้าวยังไม่แน่ใจว่าเขาได้ยินถูกต้องหรือไม่ ผู้พิพากษาพยักหน้า ขอยกเลิกคำสั่งควบคุมตัว ปล่อยตัวผู้ต้องหาในทันที เจ้าหน้าที่เดินเข้าไปไขกุญแจ เสียงคลิกของโลหะดังชัดเจน ราวกับเสียงอิสรภาพ เด็กชายวิ่งตรงไปที่พ่อ เขาโผล่เข้ากอดแน่นจนอีกฝ่ายต้องย่อตัวลงรับ อ้อมแขนเล็กๆสั่นระริก แต่เต็มไปด้วยพลังมหาศาลที่แม้คำพูดก็บรรยายไม่หมด พ่อกลับมาแล้วลูก น้ำเสียงอ่อนโยนเอ่ยขึ้นเบา ฮ่าฮ่าเด็กชายพยักหน้า ไม่พูดอะไรอีก เพราะเขารู้ว่าเขาได้พ่อคืนมาแล้ว เสียงฝีเท้าค่อยๆเดินออกจากห้อง ทุกคนในห้องยืนขึ้นโดยไม่ได้นัดหมาย มีบางคนปรบมือเบา ฮ่าฮ่าบางคนก้มหน้าด้วยความละอายใจ ขณะทั้งสองเดินเคียงกันออกไป เด็กชายหันกลับไปมองศาลเป็นครั้งสุดท้าย ตรงนั้น คือที่ที่เขาเคยกลัวที่สุด แต่วันนี้ มันคือที่ที่เขาได้พ่อกลับคืนมา และไม่มีใครในห้องนั้น จะลืมเด็กชายวัยเจ็ดขวบ ผู้กล้าเดินขึ้นศาลลำพัง เพื่อพูดความจริงที่ใครหลายคนพยายามกลบฝัง แสงอาทิตย์ลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ ส่องกระทบใบหน้าเล็กๆ นั้น ใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาแต่เปลี่ยนไปด้วยแสงแห่งความหวัง เสียงประตูศาลปิดลงอย่างช้า ฮ่าฮ่าเบื้องหลังคือความเจ็บปวดที่เพิ่งจางหาย เบื้องหน้าคือโลกใบเดิมที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มือเล็กๆยังจับมือพ่อแน่น ไม่ยอมปล่อย เหมือนกลัวว่าถ้าปล่อยเมื่อไหร่พ่อจะหายไปอีก ทั้งสองเดินผ่านกลุ่มผู้คนที่ยังคงจ้องมอง ดวงตาหลายคู่เปียกชื้น บางคนยกมือขึ้นพนมเงียบ ฮ่าฮ่าเขาแค่เด็กเจ็ดขวบ เสียงหนึ่งกระซิบขึ้นเบาๆจากผู้หญิงวัยกลางคน แต่กล้าหาญกว่าผู้ใหญ่หลายคนที่ฉันรู้จัก เด็กชายเดินตรงไปยังบันไดหินหน้าศาล แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงมาอย่างอบอุ่น ไม่แผดเผาไม่เร่าร้อน แต่อบอ้อม อ่อนโยน พ่อของเขาหยุดเดิน เงยหน้าขึ้นมองฟ้า สายลมพัดผ่านเบาๆทำให้เสื้อผ้าเขาสะบัดพลิ้ว ขอบคุณนะลูก เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสั่นไหว เด็กชายไม่ตอบ เพียงแค่ยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ยิ้มที่เขาไม่เคยยิ้มได้เลยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา เขาเคยฝันร้ายทุกคืน ฝันถึงเสียงกรีดร้องของแม่ ฝันถึงใบหน้าของพ่อที่เต็มไปด้วยเลือด ฝันถึงมือใหญ่ที่ลากพ่อออกไปจากบ้าน วันนี้ ฝันนั้นเริ่มเลือนราง เสียงรถยนต์คันเก่าๆของญาติห่างๆจอดอยู่ข้างถนน ลุงวัยกลางคนลงมาจากรถเปิดประตูหลังให้พวกเขา กลับบ้านกันเถอะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ปนยิ้ม เด็กชายกับพ่อขึ้นรถไปด้วยกัน เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่ได้นั่งเคียงกัน พ่อหันมามองหน้าเขา แล้วเอื้อมมือมาลูบผมเบา ฮ่าฮ่า พ่อสัญญาจะไม่หายไปไหนอีก เด็กชายพยักหน้า แต่ภายในใจยังมีบางสิ่งค้างคา เขายังจำภาพของชายคนนั้นได้ คนที่บุกเข้ามาในบ้าน คนที่แม่พยายามหนี คนที่เขาไม่เคยเห็นอีกเลยหลังจากคืนนั้น เขายังไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่เขารู้ว่าเรื่องยังไม่จบ ยังมีบางอย่างที่ต้องถูกเปิดเผย ขณะที่รถแล่นออกจากศาล ในกระเป๋าเล็กๆของเด็กชาย ยังมีวัตถุบางอย่างซ่อนอยู่ มันคือสร้อยข้อมือของผู้ชายคนนั้น ที่เขาเก็บได้ใต้โต๊ะในคืนนรกนั้น เขายังไม่ได้บอกใคร เขายังไม่พร้อม แต่เขารู้วันหนึ่งจะต้องพูด เพราะความจริงไม่ควรถูกฝัง เหมือนที่เขาได้พิสูจน์ในวันนี้ เด็กชายหันมองกระจกหลัง ภาพอาคารศาลค่อยๆไกลออกไป แต่ในใจของเขาเรื่องราวยังคงอยู่ สายตาของเด็กชายยังจับจ้องที่ภาพสะท้อน อาคารศาลจมหายไปในหมอกควันของถนน แต่ความรู้สึกยังคงชัดเจน มือเล็กๆล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ ปลายนิ้วสัมผัสโลหะเย็น ขอบครุขระของสร้อยข้อมือ มันเป็นของชายคนนั้นจริง ฮ่าฮ่า เขาแน่ใจเพราะจำลวดลายรูปงูได้ชัดเจน ตอนที่แสงไฟในห้องนั่งเล่นสะท้อนมันวาบขึ้นมา ขณะที่มือของชายคนนั้นยกขึ้นขู่แม่ของเขา เด็กชายเม้มปากแน่น เสียงหัวใจเต้นแรงราวกับมันกำลังจะพูดแทนเขา พ่อเหลือบมองมาที่เขา แต่ไม่พูดอะไร เพียงแค่ยิ้มแล้วหันกลับไปมองถนน ลมข้างนอกเริ่มพัดแรง ใบไม้ปลิวว่อนอยู่บนถนนข้างทาง ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ลางร้ายบางอย่างกำลังเคลื่อนใกล้เข้ามา และเด็กชายรู้ดี ว่าสิ่งที่เขาเก็บไว้คือกุญแจที่จะเปิดมันออกมา เขาค่อยๆหยิบสร้อยออกมา มองมันอย่างพินิจ มันมีคราบเลือดเกรอะกรัง ที่ไม่เคยล้างออกตั้งแต่วันนั้น และตอนนี้มันอยู่ในมือของเขา เหมือนเป็นภาระที่หนักเกินตัว หนูโอเคไหมลูก เสียงจากลุงคนขับดังขึ้น เด็กชายพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม เขารู้ว่าแม่ยังนอนอยู่ในโรงพยาบาล ยังไม่ได้สติหลังจากเหตุการณ์นั้น เขายังไม่ได้เจอแม่เลยตั้งแต่วันเกิดเรื่อง และบางครั้งในความฝัน เขาเห็นแม่ร้องไห้อยู่ในห้องมืด ขอให้เขาช่วย วันนี้เขาช่วยพ่อแล้ว แต่แม่ยังติดอยู่ในฝันร้ายนั้น เด็กชายมองสร้อยข้อมือในมืออีกครั้ง ตัดสินใจเก็บมันใส่กระเป๋าเสื้อใหม่ มันยังไม่ถึงเวลา แต่เขาสัญญากับตัวเอง เมื่อแม่ตื่นขึ้นมา เขาจะยื่นมันให้เธอ แล้วถามว่า เขาคือใครแล้วเราจะทำอย่างไรกับเขา รถแล่นผ่านถนนแคบๆที่สองข้างทางมีต้นไม้สูงใหญ่ เงาของกิ่งไม้ทอดลงมาเหมือนแขนยาวๆกำลังยื่นมาแตะกระจกรถ ความเงียบในรถหนาหนัก แต่ในหัวของเด็กชายความคิดยังวุ่นวายไม่หยุด เขาอาจจะยังเป็นแค่เด็กเจ็ดขวบ แต่เขาได้ก้าวเข้าสู่โลกของผู้ใหญ่แล้ว โลกที่เต็มไปด้วยความลับการปกปิด และความเจ็บปวดที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น เด็กชายพิงหัวกับกระจกรถ ปล่อยให้แสงแดดยามเย็นตกกระทบใบหน้า เขาหลับตาลง แต่ไม่ใช่เพื่อพักผ่อน เขาหลับตา เพื่อเตรียมใจ เพราะเขารู้ว่า นี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวนี้เลยแม้แต่น้อย รถเคลื่อนตัวผ่านสะพานไม้เก่า ล้อบดไปบนแผ่นกระดานที่สั่นสะเทือนเล็กน้อย เสียงนกร้องจากป่าข้างทางแว่วเบา ฮ่าฮ่า เด็กชายลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่าแสงอาทิตย์ยามเย็นส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เขาเห็นเงาของตัวเองซ้อนอยู่กับเงาต้นไม้ไหวเอน ภาพในหัวเขายังคงไม่ชัด แต่ความรู้สึกในอกหนักอึ้งขึ้นทุกที เขายังจำได้ว่าตำรวจไม่พบหลักฐานเพียงพอ จึงกล่าวหาพ่อว่าเป็นผู้กระทำ และไม่มีใครเชื่อคำพูดของเด็กเจ็ดขวบ จนกระทั่งวันนี้ เขาชนะแล้วใช่ไหม แต่ทำไมใจของเขายังรู้สึกเหมือนแพ้ พ่อหันมามองเขาอีกครั้ง เราจะไปเยี่ยมแม่กันก่อนนะลูก เด็กชายพยักหน้าดวงตาแดงเรื่อ ลุงคนขับไม่พูดอะไร เพียงแค่เลี้ยวเข้าถนนที่นำไปสู่โรงพยาบาลในเมือง ตึกสูงสีขาวตั้งอยู่ท่ามกลางสวนต้นไม้ หน้าต่างหลายบานยังเปิดอยู่ สายลมยามเย็นพัดผ้าม่านให้ปลิวไหว เด็กชายลงจากรถพร้อมพ่อ มือเล็กๆยังคงจับเสื้อพ่อแน่น ทั้งสองเดินเข้าอาคารเงียบ ฮ่าฮ่าเสียงรองเท้ากระทบพื้นสะท้อนก้องไปตามทางเดินยาว เมื่อไปถึงหน้าห้องพักผู้ป่วย เด็กชายหยุดหายใจชั่วครู่ เขาไม่รู้ว่าแม่จะลืมตาขึ้นมาหรือไม่ เขาไม่รู้ว่าแม่จะยิ้มหรือร้องไห้ พ่อเปิดประตูเบา ฮ่าฮ่าในห้องนั้นมีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรเต้นเป็นจังหวะ แม่ของเขานอนนิ่ง หน้าซีดจางใต้ตาคล้ำลึก เหมือนคนที่หลงทางอยู่ในความฝันอันยาวนาน เด็กชายเดินเข้าไปใกล้ เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือแม่ มันเย็น แต่ยังอุ่นพอจะสัมผัสได้ถึงชีวิต เขานั่งลงข้างเตียง พ่อยืนเงียบมองภาพนั้นด้วยสายตาเศร้าลึก แม่ครับ เสียงของเด็กชายแผ่วเบาราวกระซิบ ผมช่วยพ่อได้แล้ว ตอนนี้ผมจะช่วยแม่ เขาล้วงสร้อยข้อมือออกมา วางมันลงบนเตียง ใกล้ๆมือของแม่ แสงจากหลอดไฟสะท้อนวัตถุนั้นทำให้เงาของมันทอดลงบนผ้าห่มสีซีด เหมือนรอยแผลในอดีตที่ยังไม่จางหาย ทันใดนั้นเอง มือของแม่กระตุกเบา ฮ่าฮ่า เด็กชายเบิกตากว้างรีบจับมือแม่แน่นขึ้น แม่ แม่ครับได้ยินไหม พ่อรีบเดินเข้ามาใกล้ ดวงตาของแม่ขยับเล็กน้อย เปลือกตาค่อยๆเปิดขึ้นช้า ฮ่าฮ่า มองเห็นเพดานห้องอันเบลอและแสงจ้า แล้วดวงตาคู่นั้นก็เลื่อนมาสบกับเด็กชาย น้ำตาของแม่เริ่มไหลช้า ฮ่าฮ่า ลูก เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจน เด็กชายร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร เขาโผล่เข้ากอดแม่แน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก และในวินาทีนั้นเอง ทุกอย่างที่เคยหนักหนาเบาลงทันตา แต่ในขณะเดียวกัน สายตาของแม่ก็เหลือบเห็นสร้อยข้อมือที่วางอยู่ เธอชะงัก มือที่โอบลูกไว้แน่นเมื่อครู่เริ่มสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและตกใจ เธอกระซิบถาม เสียงสั่นเครือจนแทบจับใจความ ลูกเอามันมาจากไหน พ่อขมวดคิ้ว เด็กชายเงยหน้าขึ้น งุนงง มันเป็นของผู้ชายคนนั้นใช่ไหมแม่ เขาถามตรงๆดวงตาแน่วแน่ แม่หลับตาแน่นน้ำตาไหลริน ร่างกายสั่นระริกเหมือนกำลังต่อสู้อะไรบางอย่างในใจ และในวินาทีนั้นเอง เด็กชายรู้ ความจริงอีกชั้นหนึ่ง เพิ่งเริ่มเปิดเผยออกมาแล้ว แม่พยายามจะลุกขึ้น แม้ร่างกายจะยังอ่อนแรงจนขยับแทบไม่ไหว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เก็บมันไปอย่าให้ใครเห็น เสียงของแม่สั่น เหมือนคำพูดนั้นบาดลึกจากข้างใน พ่อเดินเข้ามาใกล้ สีหน้าสับสน ดวงตาเขาเหลือบมองสร้อยข้อมือ เขาหยิบมันขึ้น นิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนที่สีหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากความงุนงง กลายเป็นความเย็นเยียบ ผมจำมันได้ เสียงพ่อเบาแต่เฉียบคม แม่หันไปมองพ่อ แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เด็กชายกวาดตามองทั้งสองคน หัวใจเต้นแรงขึ้น มือเริ่มเย็นเฉียบ มันเป็นของคนที่ผมเคยทำงานให้ พ่อพูดต่อ เสียงเริ่มหนักแน่นขึ้น เขาไม่ใช่แค่ลูกค้า เขาคือคนที่จ้างผมให้เก็บของผิดกฎหมายจากชายแดน ผมเคยพยายามถอนตัวแต่เขาไม่ยอม แม่ร้องไห้ เสียงสะอื้นของเธอกดทับบรรยากาศในห้องจนหนักอึ้ง เด็กชายเริ่มเข้าใจ ทุกคำที่ไม่เคยถูกพูด ทุกความจริงที่ถูกกลบไว้ใต้คำว่า เพื่อความปลอดภัย คืนวันนั้น แม่พูดทั้งที่เสียงยังขาดห่วง เขาบุกมาหาเราเพราะคิดว่าเราขโมยของจากเขา เขาทำร้ายฉัน ขู่ลูก และบอกว่าจะกลับมาเอาคืน เธอหยุดสูดลมหายใจลึก ก่อนจะพูดต่อด้วยเสียงที่สั่นแต่แน่วแน่ ฉันเป็นคนทำ เด็กชายสะดุ้ง พ่อก็เช่นกัน ฉันหยิบมีดมาแทงเขา เพื่อปกป้องลูก แต่ตอนนั้นฉันกลัวว่าใครจะไม่เชื่อ กลัวว่าฉันจะถูกจับ ฉันเลยบอกว่าพี่เป็นคนทำ เสียงในห้องเงียบลง มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ เด็กชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนช้าลง เขาจ้องหน้าแม่ และไม่รู้ว่าความรู้สึกในใจตอนนี้คืออะไร อยู่ แม่ร้องไห้จนตัวโยน แม่ขอโทษลูก เธอเอื้อมมือมาจับมือเขา แม่อยากให้ลูกปลอดภัย แม้จะต้องโกหกทั้งโลกก็ตาม พ่อยืนนิ่ง ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปากเขา เพียงแค่ยืนนิ่งราวกับถูกตรึงไว้ด้วยความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย เด็กชายก้มหน้าลง หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น ความรัก ความกลัว ความเสียใจ ปะปนกันไปหมดในอกเล็กๆ นี้ แล้วเขาก็พูด เสียงเบาแต่ชัดเจน แม่ครับ ผมจะไม่ปล่อยให้แม่ต้องอยู่กับความผิดนี้คนเดียว ทุกสายตาหันมามองเขา แม้แต่พ่อก็เบิกตากว้าง เด็กชายเงยหน้าขึ้น น้ำตาเปื้อนแก้มทั้งสองข้าง แต่ในแววตากลับมั่นคง ผมจะพูดความจริง ทั้งหมด ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แม่พยายามจะค้าน แต่เขาส่ายหน้า ผมขึ้นศาลมาครั้งหนึ่งแล้ว ผมจะทำอีกครั้งก็ได้ เพราะผมรู้ว่า ความจริงคือสิ่งเดียวที่ปกป้องพวกเราได้จริงๆ เสียงของเขาดังขึ้น ดังกว่าร่างเล็กๆจะควรมี ในห้องนั้นไม่มีใครพูดอะไร นอกจากหัวใจที่เต้นรัวของเด็กชาย ผู้กำลังจะลุกขึ้นเพื่อนำความจริงอีกชั้น ไปเปิดเผยอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ อาจไม่มีใครหลั่งน้ำตาเพราะสงสาร แต่อาจหลั่งเพราะความจริงนั้นเจ็บเกินจะรับไหว รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจจอดหน้าตึกโรงพยาบาลในช่วงเย็น แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันทาบแสงทองอ่อนลงบนกระจก พ่อแม่และเด็กชายยืนอยู่ด้วยกันหน้าอาคาร ไม่มีโซ่ตรวนไม่มีน้ำตา มีเพียงความเงียบและความกล้าหาญที่หนักแน่น แม่หันมามองลูก ดวงตาเธอไม่สั่นไหวอีกต่อไป มือของเธอวางบนไหล่เล็กๆอย่างอ่อนโยน หนูไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้นะลูก เธอพูดเสียงเบา แต่เด็กชายส่ายหน้า ผมอยากพูดครับแม่ เพราะผมอยากให้เรื่องนี้จบ อย่างที่ควรจะจบจริงๆ เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาทักทาย ไม่ได้มีท่าทีแข็งกระด้าง เพียงแค่รับฟังแล้วพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เขาเปิดประตูรถให้ แม่หันไปกอดพ่อแน่นอีกครั้ง น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงจากข้างแก้มพ่อ ก่อนที่เขาจะหันไปกอดลูกชายแน่น ฮ่าฮ่า ลูกเก่งที่สุดในโลกแล้ว เสียงของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เด็กชายไม่ตอบ แต่ยิ้มออกมาเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่บริสุทธิ์ และหนักแน่นเกินกว่าจะเป็นรอยยิ้มของเด็กเจ็ดขวบ เมื่อรถเคลื่อนออกจากโรงพยาบาล พ่อกับลูกยืนดูมันหายลับไปกับถนน ลมเย็นๆพัดมาจากทิศตะวันตก พัดเอาใบไม้ปลิวไหว และพัดเอาความเงียบให้เต็มห้วงอารมณ์ พ่อหันมามองลูก จากนี้ไปพ่อจะฟังลูกมากขึ้น และจะไม่ให้ลูกต้องยืนลำพังอีกแล้ว เด็กชายพยักหน้า เขาไม่กลัวแล้ว เขาไม่ใช่เด็กที่หวาดกลัวเสียงตะโกนกลางดึกอีกต่อไป เขาคือเด็กเจ็ดขวบ ที่กล้าขึ้นศาลลำพังเพื่อความยุติธรรม ที่กล้าพูดความจริงแม้มันจะเจ็บ และที่สำคัญที่สุด เขาคือแสงเล็ก ฮ่าฮ่า ที่ส่องให้ครอบครัวกลับมามองเห็นกันในความมืด เมื่อมือของพ่อจับมือเขา ทั้งคู่เดินจากไปด้วยกัน เงาของพวกเขาทอดยาวไปตามถนน ภายใต้ท้องฟ้ายามเย็นที่สว่างขึ้นทีละน้อย จบบริบูรณ์